สวัสดีครับถึงเวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกไปที่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์บ้านเกิดของบัวขาวปอประมุขครับ ช่วงนี้ไม่มีโปรแกรมชกบัวขาวก็สวมวิญญาณเป็นโปรโมเตอร์เป็นครั้งแรกในชีวิตครับ จัดมวยครั้งแรกนี่แหมอะไรมันก็คลุกคลักไปหมดนะครับ
บอกตรงว่าการเตรียมในครั้งนี้ผมบอกตรงว่ากระชั้นชิดมากนะครับแต่ว่า
แต่อย่างไรก็ตามครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็มาให้กำลังใจกันมากมาย และดูครับว่ามวยพร้อมแล้วจะชกแล้วขึ้นเวทีแล้วชกกันไม่ได้ครับถามว่าเพราะอะไรคำตอบก็คือแมลงมาเล่นไฟเต็มเวทีไปหมดครับ พยายามเอาใบตองนะครับชุบน้ำมันดักเอาไว้ก็ดักไม่อยู่ เนี่ยครับ นักมวยคอยชกคอยแล้วคอยเล่าหาวเลยครับได้เวลานอนซะด้วย กรรมการทำยังไงครับเรียกเจ้าหน้าที่มากวาดพื้นสนามครับดูนะครับแมลงเล็กแมลงกลาง แมลงใหญ่อย่างจิ้งหรีดก็ขึ้นเวที กวาดหมดแล้วครับได้เวลาชกกัน ไฟดับอีกแล้วโอ้โห โรคซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็น ดูนะครับสุดท้ายแล้วมวยชกกันไปพักยกก็กวาดเวทีกันไปตั้งแต่คู่แรกยันคู่สุดท้าย อะไรที่เป็นครั้งแรกก็คลุกคลักแบบนี้ครับนอกลู่ข่าวต่อมาครับไปที่จังหวัดชัยภูมิ ที่โรงเรียนสะพังวิทยาคมอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิครับ ท่านผู้อำนวยการสันติถาวรพรหมผอ.โรงเรียนสะพังวิทยาคมจัดผ้าป่าหาเงินซื้อคอมพิวเตอร์ให้เด็กนักเรียนครับ มีการเล่นให้ผู้ปกครองพ่อแม่สนุกสนานมากมายครับหนึ่งในนั้นก็คือการแข่งขันรับประทานข้าวต้มมัด ให้เวลาห้านาทีใครทานได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะ ก่อนแข่งขันครับต้องชั่งน้ำหนักตัวก่อน รับประทานเสร็จแล้วก็กลับมาชั่งอีกทีแล้วก็หักลบกันครับ ดูนะครับชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วให้สัญญาณการแข่งขันด้วยนกหวีด ลีลาการรับประทานแต่ละคนก็มา ข้าวต้มมัดไม่ได้ทานง่ายครับทานให้เยอะนี่หนักไปทางดื่มน้ำครับ สุดท้ายครับหมดเวลา ชั่งน้ำหนัก ปรากฏว่าสุภาพสตรีท่านนี้ครับจะเป็นแชมเปี้ยนครับแต่ไม่ทราบว่าใครแอบเห็นเข้านะครับบอกว่ามีการตุกติกอยู่รอบเอวเปิดมาปรากฏว่ามีข้าวต้มมัดหนึ่งอันใหญ่ๆแล้วก็น้ำอีกหนึ่งขวด ว่าหากันใหญ่ครับก็ตลกเฮฮากันแล้วครับแต่สุดท้ายสุภาพสตรีท่านนี้แม้ไม่โกงก็เป็นแชมเปี้ยน นอกลู่ข่าวสุดท้ายยังอยู่ที่ชัยภูมิแต่ว่าไปที่อำเภอจตุรัสครับไปชมการแข่งขันกีฬาของเขตการศึกษาประถมศึกษาครับ งานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่มากนะครับอบต.หนองโดนร่วมกับ สำนักงานการศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ขบวนพาเหรดก็งดงามครับมีการเชิญธงชาติสิบชาติอาเซียนขึ้นสู่ยอดเสา มีการแสดงของเด็กๆครับในพิธีเปิด บรรดาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับและสุดท้ายครับสำคัญอย่างยิ่งจุดคบเพลิงครับ สุดยอดนักกีฬาของบ้านหนองโดนมาแล้วครับ จุดดูนะครับว่าแม่กระบวนการในสุดยอดจริงๆมองจากมุมนี้ครับสง่างามมากนะครับจุดสวยงามทีเดียวครับแม้ว่ากระถางคบเพลิงจะแบบ เรียบง่าย แต่ว่ามาดูด้านหลังครับหลายคนบอกว่าคนจุดคบเพลิงถ้าใจไม่ถึงหรือว่าแพ้ความสูงนี่แม่ไม่น่าจะจุดได้ครับ บันไดไม้ไผ่นั้นสูงจริงๆ กระถางคบเพลิงก็เป็นกระถางสารพัดประโยชน์ครับจบงานแล้วก็เป็นกระถางปลูกต้นไม้ได้เลยพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับข่าวนอกลู่